สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Deceit หรือว่าเกมตอแหลในตำนานผมนะ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเป็นปีหลายปีแล้วมั้ง <laughs> กลับเข้ามาลองเล่นอีกทีผมนะเพราะคิดถึงไงก็เลยลองโหลดเกมมาเล่นดู ปรากฏว่าเกมนี้นี่มันอัปเดตไปเยอะมากนะ วิธีการเล่นอะไรเปลี่ยนไปหมดเลยครับผมนะ เออ เปลี่ยนไปจนผมตอนแรกเข้ามาเล่นไม่เป็นเลยก็ว่าได้ครับผมนะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูว่าผมนะ คือแบบผมต้อง รีวิวการเล่นใหม่หมดเลย เพราะว่ารูปแบบเกมมันเปลี่ยนไปเยอะ ถ้าเกิดว่าผมได้เป็น ปีศาจก็จะดีจะอธิบายได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นคนก็จะลำบากนิดนึง อัปเดตมานี่ทำให้ปีศาจเล่นมันขึ้นเยอะผมนะ <laughs> ส่วนคนนี่ไม่แน่ใจว่าเล่นได้ดีขึ้นไหม แต่ว่ารูปแบบเกมมันเปลี่ยนไปเลยนะ มันอย่างกับคนละเกมเลย เออ ผมก็ว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี ก็เลยว่าจะมา cast ให้ทุกท่านดูผมนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้โห แรงอะไรกันมั่งวะเนี่ย แต่ละคนดูยศดิ ผมยังสามสิบหกอยู่เลย ไม่ได้เล่นเท่าไหร่ แต่ดูยศแต่ละคน โอ้โห <laughs> เออ เปิดมามันก็จะให้ดูหน้านี้ผมนะ คือมันเปลี่ยนใหม่นะ
How's it going?
ระบบการเลือกตัวละครน่ะ คือมันจะมีคนเป็นผีคนหนึ่ง แล้วคนที่เป็นผีก็จะเลือกอีกคนหนึ่งใครก็ได้มาเป็นพวกเดียวกันอะไรแบบนี้ เออ มันทำให้บางทีอาจจะหัวได้ <laughs> อะไรแบบนั้นนะผมนะ ผมเล่นในเซิร์ฟอังกฤษนะ ก็จะพูดภาษาอังกฤษกัน ถ้าต้องพูดนะ ถ้าไม่จำเป็น
I don't remember taking a nap here.
ก็ อาจจะไม่พูด การเล่นเป็นคนโดยรวมก็เหมือนเดิมผมนะ คือ เราก็ต้องเอาตัวรอดนะเนาะ อืม แต่ว่าการเก็บ item อะไรก็เปลี่ยนไปหมดเหมือนกันนะ เออ อย่างแรกเลยการเก็บ item มันไม่ใช่แค่เก็บอย่างเดียวต่อไปหรือแค่ยิงอย่างเดียวผมนะ มันต้องมีการทำ quest ทำอะไรด้วย แล้วมันก็มี strat ที่ว่าถ้าเกิดว่ายิงไฟเนี่ย ลดราคา
Okay. And warehouse, it's uh, Rachel. She's down, come and vote her.
โอเค
I know the other buddy.
เขาบอกว่าเขาเจอเรเชลกินเลือดแต่แรกเลยอ่ะ งั้นก็มาโหวตกันเลย
Three, two, one, G G. One
The last one
ว้า ว
down, one to go.
is Lisa.
จริงเหรอเสร็จไปแล้วหนึ่งคนโหเพื่อนเราแม่งตาดี
What? Why are you calling out yourself, sir?
เออผมก็กำลังจะอธิบายเกมเลยแต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น มากมายผมนะเอามา
All right.
เรามาลองทำ
Well, first infected down in like, you know, first minute of the game.
quest เอาของ อย่างแรกถ้าเราจะ เอาของนะต้องกดอันนี้อ้าว ชิบหายแล้วเวลาหมด
Not bad.
อืมคือมันมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะผมไม่รู้จะอธิบายจากอันไหนก่อนอ่ะ
We should keep the monsters away.
โอเค เนี่ยผมนะเวลา mission เราต้องกดตัว mission ก่อนแล้วค่อยไปเดินทำ quest มันก็ทำให้ไม่มีใครแย่งได้อะไรแบบเนี้ยอย่าเข้ามานะเฟย โอเค แล้วเมื่อถึงตอนมืดมันก็เปลี่ยนไปนะ มันไม่ใช่ว่าเอาไฟไปต่ออะไรแล้ว เราต้องปั่นตู้ไฟอะผมนะ นึกว่า Dead by Daylight ต้องปั่นให้ครบขีดข้างบนตรงกลาง พอปั่นครบแล้วจะไป stage ต่อไปได้อะไรแบบนี้ เออ ไม่มีใครนะเนี่ยเราต้องมาปั่นตู้ไฟผมนะเราปั่นโคตรไว นี่เสียงไกลๆแล้วอุ้ยวางก่อนแป๊บหนึ่งวางไม่ทันโดนแดก มันเหลือแค่ตัวเดียวเองอ่ะมีใครได้ยาไปไหมน่าจะมีคนได้ยาไปเนาะ คิดว่านะมีใครได้ยาไหมมาช่วยตัวหน่อยก็ดีนะ โอ้ thank you โอเคเราจะตามคนนี้ไปผมนะ แล้วก็ดูหน้าตามมาอยู่ตามมาอยู่ จะดูครับผมนะเนี่ยคือแล้วตอนมืดคือเรามองไม่เห็นนะเป็นใครเออ thank you thank you thank you
No one is dead. That's great.
Lisa, did you use antidote on me?
Yeah, I did.
Okay,
Oh, okay. So someone did get murdered by that terror.
thank you.
Okay.
อืม โอเคผมนะเป็นลิซ่าที่บางคนสงสัยว่าลิซ่าเป็นคนที่ช่วย
It's unlocked.
ชุบผม
It's Shank.
สรุปก็คือฆ่าแชงทำไมล็อบบี้นี้แม่งเก่งผมไม่ได้อธิบายอะไรเลยมันเล่นกันจะจบแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเด่น
Yeah, he's just
โอเคผมนะเมื่อกี้ผมเผลอตายไปรอบหนึ่งรอบนี้ผมต้องพยายามไม่ตายวะ วางมัวแต่ตกใจความเก่งของล็อบบี้นี้ผมไม่ได้อธิบายอะไรพวกท่านเลยต้องขออภัย <laughs> เออเขาปรึกษาเขาอะไรกันเรียบร้อยแล้วอ่ะ มาดิมีกับดักด้วย ผมไม่อยากจะเป็นตัวล่อเลยเว้ย มันกินยาไอ้กินเลือดไปแล้วเหรอช่วงไปนี้ map ใหม่หมดเลยนะทุกท่านเห็นป่ะ map ก็เปลี่ยนไปหมด ไม่รู้อะไรผมเนี่ย ผมให้เพื่อนๆเขาทำไปก็แล้วกัน เราอยู่นิ่งๆไว้เราอย่าตายระหว่างนี้ผมจะอธิบายเกมเพิ่มเนี่ยพอเข้าตอนมืดปุ๊บเราจะมองไม่เห็นตัวละครของทุกตัวเลยใครเรารู้โอ้ ตกใจหมดฮะ มาดิมีกับดักด้วยกับดักอันเดียวเลยช่วยชีวิตตัว เออคือเราจะมองไม่รู้เลยผมนะว่าใครทำอะไรในตอนมืดบ้างเป็นอะไรที่ดีนะทำให้เราไม่รู้เลยว่าใครอยู่กับเราตอนมืดมันทำให้ ฆาตกรหายากขึ้น การที่ตอนมืดแล้วมันแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครเนี่ย <laughs> นะ มันถือว่าระทึกขึ้นเยอะครับผม แล้วที่เหลือไม่มีใครปั่นเลยเหรอหนีผีกันอยู่มั้งผมไปช่วยเขาปั่นอยู่ไหมเนี่ย ตัวก็ไม่อยากจะตายเว้ยหรือแค่อันเดียวเองอ่ะอย่าบอกนะตายห่ากันหมดแล้วโอ้โอเค <laughs> เสร็จแล้วผมนะผมจะไป โอ้บอย รอบมาถึงนี่ stage สุดท้ายเนาะ เสียงใครยิงอะไรนั่นยิงเอานี่เนี่ยผมนะต้องกดที่ของก่อนแล้วจากนั้นก็ไปกด mission แล้วก็มาเอาของ หลาย step เหลือเกิน ตอนนี้เอ่อ Wait, so who is then?
เอา ช้างร่วง เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าช้าง God damn it ใช่เปล่าวะไม่แน่ใจไง ใช่ช้างเปล่า อ่าไม่รู้ ฟาก เอาไร โหวตเลยก็แล้วกัน เอาไรแฮน I trust that you You good like <laughs> โอเค เนาะโอเค <laughs> น่าจะถูกน่าจะถูกผมเชื่อมันมันบอกว่าเป็นช้างแต่แรก เนาะ เชื่อมั่นในตัวฮานด้วย โอ้ยเชล Come on แหวนโอ้ยช้างมันก็ไม่บอกอะไรกูเลยอ่ะเขาสงสัยช้างตั้งแต่แรกแม่งก็ไม่พูดไม่เปิดไมค์ไม่หาอะไรเลย เดี๋ยวมันหลอกให้เชื่อใจครับผมนะ ไอ้พวก สองคนที่ตายไปด่านเมื่อกี้แม่งบอกว่าช้าง โหที่ไหนได้เป็นฮานไอ้ฮานเอ้ยตัวสาเชื่อใจมันโดนเล่น เปิดมาก็โดนเล่นเลยผมนะคือมันเปลี่ยนไปเยอะมากผมไม่รู้จะอธิบายอะไรก่อนก็อย่างที่เห็น mission ต้องทำอย่างนั้นนะผมนะกดที่ตัวของแล้วก็ไปทำ mission แล้วกลับมาเก็บของ แต่รู้สึกว่ามันจะแย่ง ทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าใครรับไปแล้วคนนั้นก็จะได้อยู่คนเดียว ซึ่งก็จะดีในกรณีที่คนชอบแย่งของเวลาทำอยู่อะไรแบบนี้ พอเล่นเป็นปีศาจก็จะอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะมันไม่ใช่แค่ว่าเก็บเลือดครบไปฆ่าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะมันยังมีระบบเก็บเลือดแบบใหม่อีก ซึ่งผมก็อยากจะเล่นเป็นปีศาจเหลือเกินได้อธิบายให้ฟังครับผมเนี่ย แต่โดยรวมก็เหมือนเดิมผมนะคือกดโหวตแล้วก็ถ้าเกิดคนยิ่งน้อยจำนวนการโหวตจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเผลอแป๊บเดียวถ้าเกิดเอาจริงๆโหวตกันมั่วๆนี่แป๊บๆเกมจบเลยเนี่ยโอ้นี่ไงผมได้เป็นนะผมนะเนี่ยเพื่อผมได้เป็นผมสามารถเลือกเพื่อนได้ผมนะผมจะเอาใครดีไอฮานี่แหละดูเก่งใส่ชุดแปลกๆโอ้น่าจะเอานั้นมากกว่าชุดสวยกว่าโอเคไม่เป็นไร เนี่ยผมนะสมมติว่าผมได้เป็นหัวหน้าผมก็จะสามารถเลือกเพื่อนได้ผมก็เลือกไอตัวนี้มา ทีนี้มาดูกันว่าเล่นผียังไงครับผมเนี่ย เล่นผีไม่ใช่แค่กินเลือดอย่างเดียวต่อไป คือเราไม่จำเป็นต้องกินเลือดให้ เต็มแล้วก็เปลี่ยน
I don't remember taking a nap here.
ร่างได้เรากินแค่ถุงเดียวหรืออาจจะไม่กินเลยก็เปลี่ยนร่างได้ คือถ้าเกิดว่าเรากินเลือดไม่ครบตอนที่ถึงกลางคืนแล้วเราก็ เราก็อะไรอะ เราก็จะไปฆ่าคนเอาถ้าเราไม่กินเลือดไม่ถึงเราจะไม่สามารถฆ่าคนได้เราจะสามารถ เอามือฟาดคนให้ร่วงได้แล้วพอเราฟาดคนร่วงจะได้เลือดมาพอเราฟาดร่วงจะได้เลือดเต็มแล้วเราก็สามารถกินคนได้เหมือนเดิมแบบนี้ เออมันดีขึ้นตรงที่ว่าเราสามารถแปลงร่างได้อย่างไวเลย ผมไม่กล้ากินเลือดไว้ตอนนี้ขอเดินไปรอบกันแล้วเมื่อกี้ผมยิงไอ้นั่นไปครับผมนะการยิงเครื่องนั้นทำให้เอา what what why what <laughs> เอ่อ Alex kill me <laughs> without any reason
Revive him, revive him. My bad, my bad. No, no, revive him, revive him.
เฮ้ย calm calm down <laughs> calm down man come on
Bro, what are you doing? Yeah. Yeah, yeah.
อะไรเดี๋ยวก็ฆ่ากูโดนต้องอะไรตั้งหนาจะว่าไปเวลาใกล้จะหมดแล้วผมนะเพื่อนผมน่าจะยิงไอ้พลังงานไปอยู่เดี๋ยวเล่นอเล็กก่อนเลยแม่งมันไส้ มันไปทางนู้นใช่ไหมโอเคผมนะตอนนี้เวลาตรงกลางหมดแล้วผมเตรียมเปลี่ยนร่าง ถ้าไปไม่ได้อย่าฆ่าอเล็กก่อนชิป แต่เดี๋ยวมาดูกัน โอเคเปลี่ยนร่างทันทีเนี่ยผมนะแม้เลือดไม่เต็มจะเปลี่ยนร่างได้แต่ว่าเราจะยังฆ่าไม่ได้เราต้องฆ่าเราต้องตบคนให้ร่วงให้ครบขีดก่อน เอา ไอ้นี่มันอะไรของมันโอ้เดี๋ยวเอ้ยปึ๊บ ควรมันควรมันควรมันว่าตายเรียบร้อยเลยผมนะเออแล้วเมื่อเราฆ่าได้ทีหนึ่งก็จะได้ขีดมาทีหนึ่งตอนนี้เลือดผมเต็มแล้วผมสามารถฆ่าได้คนต่อไปที่ผมเจอผมจะฆ่ามันแล้วเพื่อนกูไม่แปลงร่างเพื่อนกูเล่นไม่เป็น ตัวเลือกผิดคนแน่นอนหวัดดีเอ้า แต่ว่าพวกกล้องถ่ายรูปหรือว่าแสงอะไรคือมันทรงพลังขึ้นมากเลยนะการอัปเดตเนี่ย อ้าวเขาไปกันแล้วเหรอเวรกรรมเอ้ยอย่างไว อ่ะหวัดดีทำอะไรเหรอฆ่าแม่งเลยไปไหนจะไปไหนอืม ไปไหนปุยกินกินทันป่ะกินไม่ทันเหรอเมื่อกี้โอเวรกรรมงอมันรู้แล้วมันรู้แล้วรู้รู้รู้ อิลิซาอิลิซา เวรกรรมเอ้ยแต่พอเราออกมาประตูเนี่ยเขาจะรู้เลยผมนะว่าใครเป็นใครตอนนี้ไอริซามันรู้แล้วเป็นผมผมต้องหลบไปแล้ว อันตรายมาก รีบเพ่นก่อนดีกว่า เว้ยได้ผมไปนั่งหลบก่อนดีกว่าอันตรายจริงโอเคผมจะลดเวลาเห็นมันจะลดสามสิบวินาทีผมนะทุกครั้งที่ยิงอันนี้โอเคผมเพ่นก่อนดีกว่า เฮ้ยตกใจหมดฮะมันไม่เล่นผมโอเคเลือดผมจะหมดแล้วอ่ะแม่งอ่า โคตรซวยเลยหายเอ้ย เมื่อกี้ฆ่าไม่ทันแม่งออกไปได้พอดีเป๊ะเลย เอามันใครโดนตัววะเนี่ยไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเรา ผมแอบซุ่มอยู่ตรงนี้ก่อนรอเวลาหมดแล้วกัน จะตายแล้วตอนนี้อยากได้เอ่ออยากได้เลือดมาก จะตายไม่ตายแหละต้องระวังนะผมเนี่ยเดินหนีพวกนั้นก่อนย้ายแม่งมาโหวต อ่าเหลือสิบแปดวิวิ่งไปก่อนวิ่งกัน ตอนนี้ผมมีเลือดนี่มันบอกคูณสองน่าจะฆ่าได้สองตัวแล้วมั้งเออแอบเก็บแอบอะไรไป เออนั่นนั่นยาปนันยาปะเอานี่ไงยาเก็บไม่ได้เป็นกรรมโอ้ โอ้ยหานี่มันยิงกูปุ๊บหลบ แอบเนียน คายตัวช็อตกันก่อนแล้วกันมันไส้มา เราเก็บไว้สองอันน่าจะฆ่าได้สองคนเนาะไป เอาเจ้าไว้วันนี้อืมแดบแม่มเลยคนแรกเรียบร้อย ต่อไปก็เมืองทำอะไรครับมาอืมกินได้อีกตัวหนึ่งจะมีสองอันมันไม่รู้ผมมีสองอันนะผมนะผมกินทีเดียวสองคนเรียบร้อย โอเค ทีนี้ผมก็ยืนเฝ้าศพได้นะโอ้ยแต่แม่งเริ่มทำกันแล้วนั่นน่ะคือเวลามันขึ้นมานั่นคือคนกำลังทำเครื่องปั่นนะผมนะ ผมไม่รู้ว่าใครมียาเข็มฉีดยาหรือเปล่าผมยืนเฝ้าศพแป๊บ เฮ้ยไอ้นี่เวรกรรมนั่นไงมันมีเยอะอืมอืม ไปฟันมันต่ออืมอะไรอืมฟันฟันเออฟันฟันตายโอเค มันมีคนมียาผมนะไอตัวชีเปลือยเมื่อกี้มันมียามาชุบเฉยเลยเวรกรรมเอ้ย ขามันอืมอืมฟัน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 มันจะหูเคเอ้ยมันหนีไปได้อีกแล้ววะทำไมพวกนี้มันโปรจัง ผมรู้สึกว่าเล่นยากเหลือเกินผมตามเพื่อนไปว่าต้องไปโหวตพร้อมเพื่อนตอนนี้เราอยู่ใน stage สุดท้ายแล้วเพื่อนไม่อย่าเพิ่งไปตายก่อนนะถ้ามันตายก่อนนะ เวเลยผมน่าตอนแรกผมน่าจะดูว่าใครแรงสูงๆที่เลือกคนได้ถูก ดูก็จะตายเหมือนกันอยากจะได้เลือดมากตอนนี้ fuck me man ผมอยากจะหากล่องเก็บเลือดมากเลย จะตายไม่ตายแหละเนี่ย กล่องเก็บเลือดมันหายไปไหนวะ เฮ้ยต้องระวังเอาโดนยิงเพื่อนดูจะโดนโหวตไหมเนี่ย เอาโดนโหวตไปแล้วเพื่อนกูโอ้ย ทำไงอะผมผมก็หลบดีครับ เวเลย บัดซบต้องหนีเดี๋ยวแม่งจะโหวตกู เอ้า โอ้โดแม่งจิ้มโหรอบนี้เจอคนโปรผมนะเพื่อนผมแม่งไม่ช่วยหาอะไรเลย ประมาณนั้นนะผมนะมันก็จะมีการฟันแล้วก็มีเก็บเลือดสะสมอะไร แต่เพื่อนผมแม่งกังมาก <laughs> แย่สะ ตูฆ่าเมื่อกี้ฆ่าไปตั้งเยอะเพื่อนแล้วเพื่อนตอนแรกรู้สึกแม่ง <laughs> เฮ้ยช่างมัน ไอตัวชีเปลือยแม่งวิ่งอย่างไวนะแบบมันวิ่งวูบไปวูบมา <laughs> เออคล่องเหลือเกินคนนี้เขาน่าจะโปร ก็ไม่เป็นไรผมก็ฆ่าได้คนหนึ่งไงนะมันชุบ ตอนนั้นไม่ทันดูน่าจะไปเฝ้าไว้ใกล้ศพมันแอบวิ่งมาเมื่อไหร่ไม่รู้ เออมันก็จะมีการเฝ้าศพแบบนี้ด้วยผมนะเวลาฆ่า คือเราฆ่าเสร็จเราไม่ได้กลับร่างด้วยนะเออสังเกตไหมเวลาเราเป็นผีเราฆ่าเสร็จแล้วเราไม่ได้กลับร่างเลย เราอยู่ในร่างเดิมเราสามารถฟันคนต่อแล้วก็เก็บเลือดครบก็ฆ่าได้ต่อเลยดังนั้นผีค่อนข้างจะมันขึ้นเยอะ แต่รอบนี้เพื่อนตูแม่งน่าจะเล่นไม่เป็น <laughs> อย่างซวย กลายเป็นว่าเล่นคนชนะง่ายๆเล่นผีแพ้ง่ายๆเหมือนกัน มาดูรอบต่อไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะอย่างเงี้ยผมเนี่ยก็ทุกท่านจะต้องลองเล่นดูกันถึงจะชินตอนแรกผมก็ไม่ชินเหมือนกันงงมากอะไรวะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนไปเกือบหมดแต่มันก็ทำให้รู้สึกแปลกใหม่ดีนะ ห้องนี้มีแต่คนเวลน้อยโอเคทรายดักนี่เวลสูงสุด จำคนเทคนิคผมคือจำคนเวลเยอะไว้แล้ว ถ้าเกิดผมเป็นผีก็เลือกมัน หรือบางทีถ้าเกิดว่าเราเวลเยอะสุดผีก็อยากจะเลือกเรานั่นไง ทรายดักจริงด้วยตัวว่าแล้ว
Anybody got a mic?
ได้ <laughs> เป็นผีแล้วผมนะเพราะว่าทรายดักมันเลือก ผมเพราะมันน่าจะเห็นเหมือนผมแหละ
I found a British guy.
ว่าผมนี่เวลเยอะสุด
Hi.
ไฮ
And he's drinking a bottle of water.
เขาไฮก็ไฮกันหน่อยโอเค
On every Tuesday.
มันก็จะมี strat ครับผมนะ คืออยากให้มืดไวๆก็ยิงไฟทิ้งไอ้ผมทำไป
Someone will pay for this.
แต่ฝั่งคนก็อยากจะให้ไฟหมดเร็วเหมือนกันเพราะอะไร
Or me.
เพราะว่า ถ้าไฟหมดผีก็จะเก็บเลือดไม่ทันอะไรเงี้ย อืม มันมีเทคนิคอะไรเปลี่ยนใหม่หลายอย่างเหมือนกัน
I've got the antidote.
ก็ต้องมานั่งคิดว่าจะทำแบบไหน ผมนะ
Everybody kill the British.
โอ้โห เพื่อนมึงกินเลือดตรงนั้นเลยวะ
Where's the British man?
อืม ยิงให้
Where are you, British man?
โอ้โห แม่งจะขึ้นมาว่ะตูไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะหาว่าตูกินเลือด ตูไม่ได้กินเพื่อนตูกินอยู่ข้างๆตูเวรกรรม อันตรายจริง
Why you would kill him?
Who are you? Who are you? Stand, stand still, stand still.
เอาแล้วมึง เอาแล้วมึง
Later, Milken, stand still. Okay, now come here to the light.
<laughs>
Come here, come here. Okay, stay, stay there. Stay there. Stay right there. Okay.
ทำอะไรวะ เอาเอาเอามันยิงเฉยเอา
Why? Why? Why?
เพื่อนโดนเล่น
Die already.
โหวตไหมโหวตไหมโหวตนะโหวตนะ
Finally.
Why?
No, don't you dare. <laughs> Don't you dare.
อืม
<laughs>
Why are you doing that?
โหวตดิโหวตเลยเออแต่ตายแล้วหนึ่ง
Don't. Okay.
Why?
คนนี่คนง่าว
Fuck you!
Okay, now, and now <laughs>
<laughs> เออ ไม่รู้มาอยู่ๆแม่งก็โหวตกันผมก็ตามไปแล้วกันเอ้ยตอนนี้ผมได้เลือดพอที่ผม
just revive.
จะฆ่าได้แล้ว
Shakira, do it. Shakira, do it.
<laughs> ไม่รู้เล่นอะไรเออรอบนี้น่าจะ คำ
Shut up.
คำหนมผมแหละโอเค ข้างบนนี้มีตัวหนึ่งเล่นเลยผมนะจ้าเอ๋หวัดดีทำอะไรเหรอแดบแม่มเลยเงียบ ได้หนึ่งตัวโอ้รอบนี้ไม่โคตรดีมีคนโหวตให้ <laughs> บทจะง่ายไม่ก็ง่ายอะไรอย่างนี้ก็มีอ่ะ <laughs> เออเว้ยผมได้ยามาผมนะแต่นั้นไม่มีใครมียาชุบรอบนี้พอผมได้มาอันนี้หลบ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 ฟาดหัวแม่มอ้าวนี่เนี่ยนี่เนี่ยตายสิเออโอเค เนี่ยผมนะ พอเราเลือดไม่เต็มเพิ่งฆ่าไปแล้วก็หาฆ่าคนไปเรื่อยฟาดไปเรื่อยเก็บเลือดไปเรื่อยจนเต็มแล้วฆ่าอีกรอบเฮ้ มันทำให้การเล่นผีมันมันขึ้นเพราะว่า เราเล่นได้รัวเลยอะ <laughs> เราไม่ต้องหยุดฆ่าแล้วเราไม่ได้หยุดเราต่อเลยอะไรอย่างนี้เฮ้ยข้างบนทำอะไรก็เห็นเนี่ย ใครมันมาเปิดอยู่แถวนี้ ไปแล้ววะ ข้างล่างโอ้มันได้แล้วอืม ไปแล้วเฮ้ยวันนี้ฟาดฟันฟาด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 ตายโอเค เราไปก่อนก็ได้ อืม let's go ผมอยู่กับเพื่อนผมใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่าวะอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนกูไปไหนนะ โอเคเดี๋ยวอืมมาถึงก็รีบดับไฟให้หมดเวลาอย่างไวโอเคแล้วก็เก็บเลือด เลือดได้ครบแล้วอย่างไวเหมือนกันตอนนี้เหลือกี่คนตายไปสองตอนนี้ เหลืออีกสองเราสามารถโหวตมันได้แล้วยังวะไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้นี่มาทำอะไรต้องระวัง ยิงอันนี้ปุ๊บ <laughs> หาตัดไฟให้ผมนะตอนนี้เพื่อให้มืดไวๆไม่ได้ฆ่าคนไวๆโอ้โอ้โอ้แม่งมีคนอย่างนี้ผมพยายามเลี่ยงคนตอนนี้ก่อนพยายามหายิงแต่เวลาโอ้ลาเชลมาวิ่งแล้วอย่าทำตัวด้วยไม่ต้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว fuck man จะตามกูมา Come on มันตามมาทำไม <laughs> ตัวหนีตัวหนีโอ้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 
At least someone's trying to escape.
I will take it.
I've got the scanner.
Nina is infected. Nina is infected.
So
It's Nina.
It Rachel อืมอืมโอ้ย <laughs> โอเค ชิบหายแล้ว ผมจะเกิดทันไหมเนี่ย เฮ้ย รีบมาช่วยกูก่อนไอ้รีบเกิดแล้วเนาะจะทันไหมเนี่ย โอ้สวยสวยสวยโอเคโอเคโอ้ค่อยชั่วอุ้ยกูนึกว่าจะโดนโหวตออก ดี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 
Hurry, hurry, hurry.
เรียบร้อย ตาย
Take them out.
ว้าว โอเคเด่น double vote เทคนิค double vote นะผมนะเมื่อกี้หูเกือบสวย ไอ้แก่แม่งรู้ดีผมนะ ผมนึกว่ามันจะเชื่อผม <laughs> โอเครอดมาได้ บทจะไวก็ไวเกินนะ คือการเปลี่ยนครั้งนี้มันทำให้เกมรู้สึกว่าไวขึ้นมากอะคือไม่คนชนะไวผีก็ชนะไวทำให้เกมมันเดินไว ถามว่าดีไหมผมว่ามันก็โอเคนะถ้าเกิดว่าชินแล้วอะไรแล้วอะไรแบบนี้เออ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> โอเคครับผมนะ อืม นั่นก็คือการลองเล่น Deceit ครับผมนะ <laughs> หลังจากที่ไม่เล่นมานานเฮ้ยหนุกนะ โลเออแล้วก็ระบบรางวัลมีแบบใหม่ด้วยนะ คือระบบทางวงกตครับผมนะ เราต้องเอาตั๋วที่ได้จากการชนะทุกรอบมานั่งเปิดทางวงกต What the fuck มาก <laughs> ผมก็จะเปิดนี้ปุ๊บ อืม แล้วก็สามารถให้หมูหรือวัวหรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยเดินเข้าไปเก็บของได้ <laughs> เออ คือถ้าเกิดจะใช้ให้คุ้มก็คือต้องมองว่าอันไหนได้มากที่สุดเลยแบบนี้ <laughs> กลายเป็นเกมลับสมองใช่นี่มันเกมอะไร Deceit หรือว่าเกมลับสมองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ้ยระวังนี้ได้เลยดีกว่า เออเก็บได้เพียบเลยผมเปิดอันนั้นที ต้องทำให้คุ้มมาผมนะอะไรอย่างงี้เออร้อยเก้าสี่ตอนนี้ อ่า ผมสามารถเปิดตรงนี้แล้วเข้ามาเอาอันนี้ได้ หรือว่าจะรอก่อน ตรงนี้เปิดไม่ได้มันใช่สองร้อย ticket อะไรแบบนี้ มีเกมลับสมองให้เล่นด้วยคิดดูแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปหลายอย่างเอออะไรประมาณนั้นนะผมนะ ก็เล่นให้ดู ผมขอตัด part แต่เป็นเรื่องกันใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครผมลองเล่นเกมนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะนะเออมันก็หนุกดีนะมันเปลี่ยนไปใหม่มันทำให้รู้สึกแปลกใหม่ดีไม่จำเจเหมือนเดิมหนุกดีใช้ได้โอเคตอนนี้ก็แบบ goodbye หน่อย good night.